สวัสดีค่ะการ์ตูนจากฟินประกันรถนะคะสำหรับวันนี้นะคะการ์ตูนจะมาแนะนำวิธีการใช้แอปสำหรับคีย์แจ้งงานผ่านแอปฟินประกันรถกันนะคะ พี่ๆนายหน้านะคะที่เริ่มคีย์แจ้งงานผ่านแอปก่อนอื่นนะคะ พี่ๆนายหน้าทุกคนต้องทำการเช็คเบี้ยแคมเปญหรือว่าเบี้ยโอนโค้ดนะคะ เพื่อที่จะออกใบเสนอราคาก่อน หลังจากนั้นค่อยกดบันทึกรายการนะคะ ระบบนะคะจะเก็บข้อมูลใบเสนอราคานะคะ ไว้ที่เมนูรอแจ้งงานประกัน ทีนี้นะคะเมื่อพร้อมแล้วการ์ตูนจะมาแนะนำนะคะ วิธีการคีย์แจ้งงานดังนี้เลยค่ะ
สำหรับการแจ้งงานบริษัทประกันนะคะ นายหน้าสามารถเข้าไปที่เมนูรอแจ้งประกันค่ะ จากนั้นเลือกรายการที่ทำมาก่อนหน้านี้นะคะ เลือกบริษัทประกันที่ลูกค้าตกลงซื้อค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะสำหรับการโอนเงินมีด้วยกัน 3 รูปแบบค่ะ ก็คือการโอนเงินแล้วก็บัตรเครดิตนะคะสำหรับการเลือกโอนเงินแล้วก็บัตรเครดิตนะคะ รูปแบบการจ่ายก็จะมีแบบจ่ายเต็มแล้วก็หักค่าคอมนะคะ ซึ่งระบบก็จะคำนวณไว้ให้ข้างล่างนี้เลย ถ้าเราเลือกแบบไหนนะคะ จากนั้นมาดูวิธีการผ่อนชำระค่ะ ก็จะมีรูปแบบการจ่ายอยู่ที่ 3 งวด 6 งวด 10 งวดนะคะ การจัดส่งก็จะมีแบบปกติ EMS แล้วก็ Kerry ค่ะ ซึ่งสิ่งที่นายหน้ากรอกมาทั้งหมดนะคะ ระบบเขาจะคำนวณในส่วนของราคาเบี้ย แล้วก็ค่าคอมให้ใหม่ในกรอบสีแดงด้วยค่ะ และในส่วนของนายหน้านะคะ สามารถใส่ส่วนลดให้กับลูกค้าได้ แต่ว่าส่วนลดที่ใส่นะคะ ต้องห้ามมากกว่าค่าคอมที่ได้รับค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการผ่อนชำระนะคะ มี 2 แบบด้วยกันก็คือการผ่อนชำระแบบโอนเงิน แล้วก็ผ่อนชำระแบบบัตรเครดิตนะคะ หลังจากกดเสร็จค่ะ ระบบจะคำนวณว่าในแต่ละงวดนายหน้าจะต้องจ่ายชำระเงินมาเท่าไหร่นะคะ นายหน้าเลือกธนาคารที่โอนค่ะ จากนั้นเลือกสลิปหลักฐานการโอนเงินนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มยืนยันนะคะ การชำระเงิน ในส่วนนี้นายหน้าสามารถดูรายละเอียดข้อมูลก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนายหน้าก็กรอกข้อมูลนะคะที่ยังขาดอยู่นะคะ ใส่ไปให้ครบค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่อยู่หน้ากรมธรรม์ค่ะ นายหน้าอยากจะให้จัดส่งตามที่อยู่ตามกรมธรรม์ก็คลิกตรงที่อยู่ตามกรมธรรม์นะคะ แต่ว่าถ้าจะจัดส่งที่อยู่อื่นก็คลิกตรงที่อยู่อื่นได้ แล้วก็เพิ่มข้อมูลไปได้ค่ะ นี่เลยนะคะก็สามารถกรอกได้เลยค่ะ ตามที่อยู่ใหม่นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นส่วนของข้อมูลรถยนต์นะคะของลูกค้า ซึ่งนายหน้าก็กรอกได้เลยนะคะ และในส่วนวันคุ้มครองนะคะ ระบบจะไม่สามารถแจ้งวันคุ้มครองย้อนหลังได้นะคะ และจะสามารถแจ้งวันคุ้มครองได้ล่วงหน้าไม่เกิน 3 เดือน แต่ถ้าเป็นกรณีงานด่วนนะคะ สามารถแจ้งได้ไม่เกิน 5 โมงเย็นของวันนั้น หลังจากนั้นนะคะ กดปุ่มถัดไปค่ะ อันนี้เป็นรายการเอกสารที่นายหน้าจะต้องแนบเข้ามานะคะ อย่างเช่นตัวนี้บัตรประชาชนนะคะ ก็เลือกแนบได้เลยนะคะ สำหรับสำเนารถแล้วก็กรมธรรม์นะคะ สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้ามีทั้งคู่ก็เลือกมาได้เลยนะคะ ทั้งคู่เลย ส่วนเอกสารอื่นๆนะคะ ถ้านายหน้ามีสามารถแนบเข้ามาได้ค่ะ หลังจากแนบเอกสารเสร็จนะคะ กดปุ่มยืนยันแจ้งงาน ซึ่งทางแอปพลิเคชันนะคะ จะส่งข้อมูลส่วนนี้ไปยังเว็บให้กับแอดมินตรวจสอบนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
เมื่อนายหน้าคีย์แจ้งงานเสร็จแล้วนะคะ สามารถติดตามงานได้ที่เมนูติดตามสถานะได้เลยค่ะ หากมีข้อสอบถามติดตามก็สามารถแจ้งใน LINE แอดนะคะ สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะทำงานผ่านแอปฟินง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ สะดวกสบายขั้นตอนชัดเจนเข้าใจง่ายแถมรวดเร็วด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆนายหน้าก็รอรับค่าคอมได้เลยค่ะ เชื่อมั่นไว้ใจฟินประกันรถโบรกเกอร์ยุคใหม่สำหรับพี่ๆนายหน้าทุกคนค่ะ วันนี้การ์ตูนลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ